ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า เรนจ์คือสมาชิกตัวหลัง โจทย์มีอยู่ว่า ข้อ หนึ่ง จงเขียนโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ มีคู่อันดับมาคือ สาม เซตของ สาม และ ห้า เจ็ด และ เก้า สิบเอ็ด และ สิบสาม สิบห้า และ สิบเจ็ด โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า ก็จะได้เป็น สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า เรนจ์คือสมาชิกตัวหลัง จะได้เป็น ห้า เก้า สิบสาม สิบเจ็ด จงเขียนโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์แบบแจกแจงสมาชิก โดยกำหนดคู่อันดับมาให้ x y ซึ่งเป็นสมาชิกของ A คูณ A โดยที่ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ y x เป็นสมาชิกตัวหน้า ต้องอยู่ในเซตของ A y เป็นสมาชิกตัวหลังต้องอยู่ในเซตของ A เมื่อ A เท่ากับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเกิด x เป็น สาม y เป็นอะไรก็ต้องเป็น สาม x เป็น สี่ ต้องเป็น สาม หรือไม่ก็ สี่ x เป็น ห้า y ต้องเป็น สี่ หรือไม่ก็ ห้า x เป็น หก y ต้องเป็น ห้า หรือ หก ก็ได้ ถ้า x เป็น เจ็ด x จะเป็น หก หรือ เจ็ด ก็ได้